โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ในเกม อ่า Rust นั่นเองนะครับ ที่เราคอยกันมาเนิ่นนานนะครับ ก็วันนี้ผมได้มีโอกาสมาถ่ายกันสักทีหนึ่งนะฮะ ก็ใช้โปรแกรม Flap นะครับ Flap Flap อ่า สักอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะ ก็เลยต้องมีการเทสอะไรนิดหน่อยนะครับ ก็เปลืองเวลาพอสมควรนะฮะ ก็นี่ฮะ ไฟหายไปเยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็โอเคครับ เรามาเริ่ม อ่า เขาเรียกดำรงชีพกันดีกว่านะฮะ เดี๋ยวสักครู่นะ อ้าว ทุบ อย่างนี้ทุบเลย อย่างนี้ทุบเลย ไอ้หกร้อยนี่คืออะไรวะ คืออะไรไม่แน่ใจ แต่เราโดแป๊บนะครับ ตอนนี้ฟ้าฝนไม่เป็นใจนะครับ พยากรณ์อากาศ อ่า ได้บอกเอาไว้นะฮะว่าในช่วงนี้ในเกมรัฐจะฝนตกค่อนข้างมากนะ <laughs> อันนี้ไม่ ไม่ ไม่รู้นะครับว่าจริงหรือเปล่า อันนี้พูดมั่วๆฮะ พูดเล่นๆ ฮะ ไม่ต้องไปเชื่อผมมากครับ โอเคก่อนอื่นเราทุบก่อนนะครับ อ่า ทุบให้แตกนะ อ่า อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ศึกษาเกี่ยวกับเซิร์ฟนี้ครับ เซิร์ฟเก่าที่เราเล่นไปเนี่ย อ่า ปิดไปแล้วนะครับผม รู้สึกว่าทับฮิลได้ป่ะ help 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 me help me help me ไม่ขึ้น help me ให้กูเลย อ่ะ ไม่รู้ว่าทำไมมันไม่ขึ้นนะ ไม่เข้าใจนะครับผม ไม่เป็นไรครับ ทุบให้แตกให้หมดนะครับผม เอาเนี่ย มึงขึ้นเดี๋ยวเฮ้ย มึงอย่าให้กูขึ้น เดี๋ยวลองพิมพ์อีกรอบนึง อ่ะ เช่อะไรของมึงเนี่ย บั๊กนะครับ อ่า นะ ยังต้องปรับปรุงกันอยู่ครับ เพราะว่ารัฐยังอยู่ในช่วงการพัฒนานะ นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเล่นไม่ได้นะครับ มันก็เหมือน The Forest นะครับผม ก็ช่วงนี้ผมจะทำอยู่สามเกมนะครับ ก็จะมี Minecraft มี The Forest แล้วก็มีเกมรัฐนะครับ ตอนนี้ผมจะเริ่มทำเกมรัฐแล้วนะ เพราะว่าพอลองกลับมาดูเนี่ย โอ้โห มันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปเยอะใช้ได้นะครับผม โอเค ขุดไปเท่านี้นี่คือรวยมากนะ โอ้โห คือโคตรมหารวย เพราะว่าคูณสามสิบนะครับ ในเซิร์ฟเวอร์นี้ เป็นเซิร์ฟเวอร์ mod นะครับ คนเล่นก็ประมาณ อ่า ยี่สิบกว่าคนนะ ก็เยอะอยู่นะครับ ก็แน่นอนครับ สร้างบ้านปุ๊บ แน่นอนนะ ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าอาจจะมีคนมาบุกบ้านโดยไม่รู้ตัวนะครับ ทำอะไรได้บ้างละ ทำไมกูกด กดไม่ตรงวะเฮ้ย เอ้ย เอาเป็นบั๊ก เป็นบั๊กนะครับ บั๊กหรืออะไรไม่แน่ใจ อ่ะ เมาส์มันไม่ตรงว่ะ อ่า wooden spear เอาไปเลย เอ๊ะ ทำไมทำได้แค่ wooden วะ เออ ครับก็ครับ ครับ โจะ อ้าว ครับอย่างเร็วเว้ย เดี๋ยวสักครู่ฮะ รู้สึกมีปัญหาทางเมาส์นะฮะ อ่า stone pickaxe มี stone pickaxe ครับได้ มีอะไรครับได้อีกไหม มี hammer hammer ครับมาก่อนละกัน เอาไม่ใช่ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ลบ เนี่ย ผมมีปัญหานิดหน่อยนะฮะ แล้วก็ craft นี้มาด้วย อ่า stone hatchet pickaxe และ hatchet ดีครับ pickaxe ละกัน นะ โอเค ครับ มันไม่ตรงว่ะ เฮ้ย ไม่เป็นไรครับ มีอะไรเนี่ย paper ครับได้ไหม ครับไม่ได้ มีล็อก ครับได้ก็ครับมาก่อน โอเค เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะ โอเค ไม่ใช่ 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 โอเค อ่ะ อ๋อ โอเค อ่า ได้มาละ ขวดเล็ก คราวนี้ อ้าว ทำไมมัน ไอ้นี่แม่งทุบเร็วกว่า บ้าเจ้า ลองเอาคอนดิ คอนไม่ได้นะ รู้สึกว่า ความรู้สึกมันบอก นี่อะไร มี hatchet เอาลอง hatchet แล้วกัน อ่า เอ้ย แก้ยังไงวะตรงนี้ ใครทราบ ใครรู้บอกทีนะฮะ อืม หกร้อย ไอ้เหี้ย ขุดกัน อือหือ รวยเละครับ ก็เดี๋ยวจะเล่นประมาณไม่เกิน ยี่สิบ นาทีนะฮะ เพราะว่าใช้แฟบอัดนี่บรรลัยไฟใหญ่โคตรๆนะฮะ อ่า ดูเวลาก่อนนะ เดี๋ยวไม่ได้เลย นะไม่รู้เลยหรือเปล่านะ ไม่ได้จับตั้งแต่แรกนะ ทำไมฝนมึงยังไม่หยุดเหรอเฮ้ย อ่ะ ภาพก็ใช้ได้นะครับผม เนี่ยแต่ว่าเวลาฝน อ่า มีเปียกหน้า เย็ดเค ใช้ได้ใช้ได้ อ๋อ ทำไมมันตัดไม่ได้แล้ววะ หลุดเหรอ อ้าว เฮ้ย หลุด อ้าว เน็ตหลุดเฉยครับ เน็ตหลุดหรือว่าใครปิดเซิร์ฟจ้ะ เน็ตหลุดเหรอ อ่า นี่ครับ มันเด้งแล้วเว้ย แคลนมีเดอะครับ รีมูฟ เดี๋ยวนะ ทำไมมันขึ้นอันนี้อีกแล้ว โอ้ย เซ็งเซ็งเซ็ง พอดีผมปรับภาพไว้ มันเหมือนจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ผมจะฆ่าไอ้เฮียนี่แล้วกัน นี่ไง มึง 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 เอ้ย ไม่ใช่ไอ้เฮียดิ นี่มันต้องไอ้หมูครับ ไอ้คุณหมู คุณหมูจ๋า อย่าวิ่งสิจ๊ะ วิ่งเร็วชิบหายเลย วิ่งไอ้เหี้ย ควันตลบนะฮะ ไม่เป็นไรมันทิ้งรอยเท้าไว้ให้เรา เราจงฆ่ามันเนี่ยผม ทำไมเราวิ่งช้ามากเลย คุณหมูหายไปไหนแล้ว เฮ้ยเย็ดเคมีม้าด้วย เฮ้ยม้าเย็ดเย็ดเคม้า ม้ามึงวิ่งเร็วจังวะเฮ้ย หัวกระดกนะ อื้อหือเลยอะ เฮ้ยคุณหมู คุณหมู กูขอตีทีนึง กูขอตี กูขอตีหน่อยครับ มึงต้องให้ใช้คำหยาบคายเหรอ ซื้อของเอานี่ถูกนะ จะได้ของดีหน่อย อื้อหือ ของคือเต็ม เต็มแม็กเต็มหน่วย หรือว่าโหดแล้วฮะตอนนี้ ผมโหดแล้วฮะ ฝนก็ยังไม่เลิกตก เอาค้างเอาแหละ อืม คอมผมก็ไม่ได้โหดอะไรมากครับ พอเล่นได้อยู่นะฮะ คลิปนี้อาจจะไม่ หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ เพราะว่า frame rate ผมไม่ถึงนะฮะ อยู่ประมาณ สี่สิบห้าสิบ นะฮะ นะฮะ อาจจะมี หกสิบ บ้างใน ไอ้ตรงที่มันโล่งๆนะครับ แต่ปกติก็ประมาณ สี่สิบ นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ ไม่ต้องหวังว่าจะดูคลิปลื่นๆนะฮะ เฮ้ย ทำไมรู้สึกมันเหมือนอัปเกรดพัฒนาวะ เนี่ยมีถนนหนทางด้วยเว้ย นะฮะ เดี๋ยวนะครับ เราต้อง หาที่อยู่แล้ว เย็ดเคมีป้ายด้วย สัตว์ มันจะโหดไปแล้ว รู้สึกเดี๋ยวมันจะมีเมืองหรือเปล่าวะ <laughs> รู้สึกความรู้สึกมันมาครับ ว่ามันจะมีเมืองเว้ย โอเคครับ เราเดินตามถนนไปก่อน มันบอกข้างหน้าเป็นทางแยกนะ แยกไปไหนวะ เฮ้ย อย่าค้างเลยลูก ลูกอย่าค้าง โอเคลูก ใจเย็นลูก อันนี้อะไรเนี่ย มามีป้ายบอกว่าคนข้ามถนนด้วยนะฮะ ไฟแดงไฟเขียวไอ้เชี่ยมัน ติดจราจรแล้วเหรอ นะ อันนี้เป็นบ้านคนครับ ผมจะสร้างแบบที่ลับตาหน่อยนะ เพราะว่า เดี๋ยวอาจจะมีคนมาบุกได้นะครับ จะสร้างแบบ หลังโขดหินอะไรอย่างงี้ เฮ้ยเดี๋ยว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  ใจเย็นเย็น อ่าผมเริ่มชินแล้วครับ เริ่มชินละ อ่านี่ คาร์ดมาก่อน ครับ อ่า เดี๋ยวนะ อ่า อ่าไอ้นั้นอยู่ไหน ลูกธนูลูก เปิดหาในนี้แม่งเลยสัตว์ ลูกธนู อ่า จำนวน สักสิบอัน ชึบ โอเค ดึงอันนี้มา ครับ มันใช้ยังไงวะเฮ้ย มันใช้ยังไง ทำไมถึงใช้ไม่ได้ เฮ้ย บั๊กเหรอเฮ้ย โอเค โอเค ใจเย็นไว้ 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 โอเคนะครับ อ่า เราต้องเรียงไป ดีๆครับ ใกล้ๆนิดนึง ใกล้ๆนิดนึง เดี๋ยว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  ใจเย็น ใจเย็น อือหนึ่งดอก เออ ม้าบินได้ เอาม้าเป็นไร ม้าเป็นไร ยิงซ้ำแป๊บ เฮ้ยม้า ใจเย็นม้า เฮ้ย น้องม้า ม้าบินไอ้เชี่ย what the fuck นะฮะ พูดเป็นภาษาอังกฤษทันที ว่ามึงบินได้ยังไง มึง มึงบิน มึงบิน กูยิง เอายิงไม่โดน บินเหรอ บินเหรอ เฮ้ยเฮ้ยไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ย กูจะเอาเนื้อมึงอะไอ้สัตว์ อือหือ อือหือ ยังยัง มึงยังไม่หยุด มึงจะได้เนื้อมันไหมเนี่ย เฮ้ย มึงจะไปไหน จะไปไหนไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ เชี่ย กูเอาดีๆไม่ให้กูเอาเหรอ ไปไหนนะไอ้เชี่ย กูไม่เอาก็ได้วะไอ้สัตว์ ไปดีกว่า ควยม้าควยนะ จำไว้นะอย่าฆ่าม้าในเกมนี้นะครับ ตอนนี้เราก็เปียก ถึงเปียกมากนะครับเฮ้ยเคตรงนี้เลยจุดสร้างบ้านเราครับ มันใช่เว้ย มันใช่เลยอะ ตรงแถวโหดหินแน่แหละ ที่ผมต้องการเว้ย เฮ้ยเอาดีกว่าตรงนี้ เดี๋ยวต้องดูที่ดีๆหน่อยฮะ หรือว่าจะเป็นตรงนี้ดี นะ ไม่เอาครับเป็นจุดที่ เสี่ยงมากๆนะฮะถึงเสี่ยงที่สุดเลย เฮ้ยอะไรเนี่ย What the เฮ้ยเจอเจอ เจอทีเด็ดเว้ย กูง้างแป๊บ กูหวังว่าแม่งจะไม่เป็นแบบไอ้เหี้ยมานั่นนะ อ่าแล้วค่อยๆย่องเลยครับ ค่อยๆย่อง ค่อยๆย่อง ฟิว ติดตูดติดตูด ยิง เย็ดเค วิ่งไปแล้ว โอเคครับผมจะสร้างตรงนี้แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะทำรั้วล้อมรอบไว้ไม่ให้ใคร บุกเข้ามาได้นะครับผม สร้างตรงไหนนะ จะเอาตรงไหนดีตรงนี้ละกันนะครับ รู้สึกจะง่ายสุดนะ แค่ปิดตรงนั้นปั๊บปั๊บ เออไม่เอาไม่เอา ตรงนี้แหละนะ ตรงนี้แล้วกัน มันดูเสี่ยงว่ะผมว่านะ มันดูโคตรเสี่ยงเลยอะ ผมว่าตรงนี้แหละมันใช่ มันใช่เลย ตรงนี้ฮะ เราจะมาสร้างบ้านกันนะครับผม หลังจาก คลิปกูเกินยี่สิบนาทีแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว มีปัญหานิดหน่อยครับตรงเรื่องปุ่มนะ อ่าครับนี่ก่อน อ่า ชึบ เอามาใส่ในช่องแรก โอเค นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ เราจะตั้งมันไหนดี ตั้งไว้เข้าหินเหรอ เข้าหินไม่ work ว่ะ ตั้งไว้ตรงกลางเลยนะครับ ขอแบบเน้นๆ ตรงนี้ดีไหมวะ ผมว่าแม่งอัดข้างในเลยดีกว่านะ จบๆไปเลย หรือว่าเราจะสร้างบนหินเนี่ย บนหินมันสร้างได้ไหมวะ ไม่น่าได้นะ ไม่รู้ว่าตรงนี้ดี ตรงนี้ดีไหมวะ แม่งมันมาบุกบ้านเราครับ ผมนี่มันก็เรื่องมากนะเว้ย จริงๆแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยนะฮะ ตรงนี้แหละผมว่าปลอดภัยสัสๆละ โอเคตั้งแม่งเลยโชะ อ๋อ โอเค อ่ะ บ้านผมจะอยู่ประมาณนี้ ละกันนะฮะ อ่า สร้างแม่งไปเลยแล้วกัน ตรงนี้ด้วย โอเค ต่อมาก็ ทำดอนะฮะ เอาดอยังทำไม่ได้ ลืมหมดแล้ว ไม่ได้เล่นนานนะครับ ทางเข้า ผมจะเอาทางโล่งๆแล้วกันนะฮะ ที่เหลืออัดกำแพงครับผม โอเค จัดไปหนึ่งบทเพลง หลักการสร้างบ้านนะครับผม อ่า ไม่รู้ว่าเราต้องต่อเสาด้วยปะ เสาเราต่อข้างในดีกว่านะ ข้างนอกไม่ต้องใช้เสาอะ เพราะว่ามันจะช่วยรับแรงได้นะครับเสา จริงๆไม่ต้องมีก็ได้นะ แต่ว่ามีก็ดีกว่าไม่มีครับ โอเค ต่อมาก็ หลังคาครับผม ชึบ เดี๋ยวต้องเดินทางขึ้นไว้ด้วยนะ โอเค ตรงนี้จะเป็นทางขึ้นแล้วกัน หลังจากนั้น นำบล็อก มาใส่ ชึบ แล้วก็กดติดเอาเองเหรอ โอเค create key เรียบร้อย เอาค้างใจเย็นๆ นะจะเสร็จแล้วลูก อ่า ต่อมา ทำยังไงนะ <laughs> ลืมลืม อัปเกรด to stone ไปก่อนนะครับ ตอนนี้ยังได้แค่ stone นะฮะ ใส่ stone ไปก่อน ไปตีทำไมเนี่ย ใส่ stone ไปก่อนนะครับ เพราะว่าเราต้องเผาของอีกนะครับผม หินใส่ stone ไป ใส่ stone ชึบ แนะนำว่าของทุกอย่างควรจะอยู่ด้านบนนะครับผม อ่า ป้าบ เฮ้ย เริ่ม เริ่ม ทำไมแม่งเริ่มแหลกวะไอ้เหี้ย เฮ้ย แหลก แหลก แหลกจริง แหลกจริง แหลกจริงครับ ทำไมมันแหลก แหลกเพราะว่า เพราะว่าอะไรไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าขอจบคลิปกันไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ ว่าผมจะมีอะไรมา ทำต่อนะฮะ วันนี้เราขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย